สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับ หลังจากที่เราเพิ่งทำคลิปรีวิวอัปเดตใหม่ หกจุดศูนย์จุดสอง ไปนะครับ รวมไปถึงการอธิบาย skill ของมอนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นก็คือริวเคน มิสเตอร์ไบสันชุนหลี แล้วก็ดันซิมนะครับ มอนที่ Summoners War Collab กับ Street Fighter ไฟว์ นะครับผม การที่เราอ่าน skill ไปอาจจะยังไม่เห็นภาพวันนี้ผมได้ยืม ไอ ดี น้องตัวนะครับที่เปิดได้ริวลมมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า skill เนี่ยพอใช้งานจริงๆ มันใช้ยังไง มัน work แค่ไหน แล้วควรจะใส่ rune อะไรยังไงครับผม มาเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลย แต่สำหรับริวลมเนี่ยเพื่อนๆได้ดู skill คร่าวๆแล้วก็น่าจะพอเข้าใจว่ามันเป็นตัว burst damage อารมณ์คล้ายๆกับ Fairy King ไฟนะครับผม ด้วย skill Triple Combo หรือท่าสามของเขาเนี่ย ซึ่งมันจะใช้งานยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูที่ skill กันก่อนครับผม อธิบายกันอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะข้อมูล skill ครับ ท่าแรกฮาโดเคนโจมตีศัตรูพร้อมสร้างความเสียหาย และมีโอกาสทำให้ศัตรูติดหักดาบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn นะครับผม และถ้าอัพ skill เต็มก็จะมีโอกาสติดหักดาบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ความแรงเพิ่มขึ้นด้วย ส่วน skill สองครับโชริวเคนก็เป็นการโจมตีด้วยท่าโชริวเคนเข้าไปทำให้ศัตรูมีโอกาสติดตาประทับหรือว่า branding เป็นเวลา สอง turn แล้วก็จะมีโอกาสเปิดใช้งานฮาโดเคนต่อเลย ก็คือใช้ท่าสองต่อด้วยท่าหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไป test ให้ดูกัน เมื่ออัพเต็ม cooldown อยู่ที่ สอง turn ต่อมาครับผม Triple Combo เป็น skill ulti ของริวธาตุลมนะครับ โจมตีศัตรูเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมดก็คือลบ buff นั่นเอง แล้วก็ฮิตที่สองเนี่ยจะเป็นการทำให้ศัตรูเกราะแตก แล้วก็ฮิตที่สามเขาบอกว่าจะเป็นท่าไม้ตายสุดท้ายที่ทรงพลังนะครับ ถ้าอัพ skill เต็มก็จะแรงขึ้นอีก แล้วก็ cooldown เหลืออยู่ที่ สี่ turn Leader Skill เป็นเพิ่ม Accuracy สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เรื่องการปลุกพลังก็ไม่ต้อง เพราะว่ามอน Street Fighter มาพร้อมกับการปลุกพลังหมดอยู่แล้ว สำหรับการใส่ rune ครับ ณ ตอนนี้ที่ใส่ให้แล้วเอามาทดสอบจะเป็น rune Swift นะครับผม อ่ะ ทำ Swift ใส่ Attack Crit Dam แล้วก็ Attack นะครับผม นี่ จะได้ Attack แบบสูงมากๆ เพื่อมาลองดูความแรงของท่าไม้ตายสุดท้ายที่ทรงพลังของเขานั่นเองนะ stat จะประมาณนี้ครับ Attack แล้วก็ Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ Crit Rate Crit Dam มีแม่นยำไว้หน่อยก็ดีนะฮะ เพราะว่าถ้าปลดไม่ติดเนี่ย เดี๋ยวจะงานเข้าเอา มาดูกันว่า stat นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป test ให้ดู อ่า เราจะ test skill ธรรมดาก่อนแล้วกันครับว่าการยิงฮาโดเคนหรือว่าอะไรยังไงมันเป็นยังไง ลุย นี่พาพี่เคนไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำอีเวนต์ก็ไปทำได้อีเวนต์น้องเคน แค่ summon ให้ได้ตัว Street Fighter เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปลดล็อกเคนได้เลยนะ ดูท่าฮาโดเคนก่อนครับ เอฟเฟกต์เป็นยังไง ฮาโดเคน มีเสียงพูดด้วย อันนี้ไหนๆก็ไหนๆละ ตัดเอาลงมา สเปเจบิวเคน นี่โชริวเคนครับผม โอ้ย เมื่อกี้โชริวเคนไปประมาณ หมื่นสามพัน ไม่มี buff ดาบนะครับ ฮาโดเคน ฮาโดเคน โอ้ เสียงฮาโดเคนของริวกับเคนไม่เหมือนกันด้วย ฮาโดเคน อ่ะ โชริวเคน โอ้แต่ว่ามันโชริวเคนทีเดียวตายเลย เราก็เลยไม่ได้เห็น เราก็เลยไม่ได้เห็นมันในสองฮิตนะครับผม ไอโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะออกไหมเนี่ย โหมันโชว์ทีเดียวตายเลย ไหนลองท่านี้บ้างครับ triple combo เกาะแตกปุ๊บ ไม้ตายทรงพลัง โอ้โห สามหมื่น สามหมื่นฮะ อันนี้ตัวกลางแล้วกัน โชริวเคน โห โชริวเคนติดตาประทับ แล้วก็ฮาโดเคนต่อไปอีก ถือว่าทำ damage ได้โอเคเลยนะ โดโดเคน เอาไป ไม้ตาย ฮิตที่สอง อ้อ สังเกตไหมครับ ถ้าฮิตที่สองไม่ติดเกาะแตก มันจะไม่ยอมใช้ combo ไม้ตายทรงพลังท่าที่สามนะ เอาโชริวเคน ฮาโดเคน ฮาโดเคน โชริวเคน นี่ก็คือ skill ของเขานะครับ รวมไปถึง การใช้งานต่างๆ เดี๋ยวเราไปลอง test ดูแล้วกัน สำหรับริวเนี่ย ตอนนี้นะครับยังเอาไปเล่นใน อาร์ ที เอ ไม่ได้ พวกตระกูล Street Fighter เนี่ยยังเอาไปเล่น อาร์ ที เอ ไม่ได้ ต้องรอซีซั่นหน้า แต่เดี๋ยวเราจะไป test ใน Arena แล้วกัน นี่ จริงๆก็ทดสอบไว้พอสมควรแล้วนะครับ สำหรับริวเนี่ย เราอยากจะเปรียบเทียบกับ Fairy King ไฟแล้วกัน เพราะว่า หน้าที่ของมันน่าจะคล้ายๆกันด้วย skill สามของเขาเนี่ย Triple Combo hit แรกลบ buff hit สองเกาะแตก ฮิตสามทำ damage ที่รุนแรงครับ เหมือนกับ Fairy King ไฟที่ลบ buff เกาะแตก แล้วก็พร้อมลดเลือดไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แล้วก็ยิงด้วย ulti ที่รุนแรงเช่นกันนะครับผม จะดูว่าใครแรงกว่ากัน การทดสอบในครั้งนี้ ผมได้เตรียมตัวไว้แล้วครับผม ไปที่แนวตั้งรับ ความต่างของมันก็คือริวมันเป็นธาตุลม มันอาจจะไว้เจาะธาตุน้ำได้ดีกว่า ส่วน Fairy King ไฟเนี่ย ก็ไว้เจาะพวกธาตุลม ธาตุไฟได้นะครับ ต่างกันแค่ตรงนี้เอง แต่เดี๋ยวความแรงเนี่ย จริงๆเราจะต้อง test กับตัวธาตุที่มัน ทั้งสองตัวเข้าได้นั่นก็คือเอาเป็นนี่แล้วกันครับ เคียวตรงนี้มีวิวด้วย นี่ การจัดทีมนะครับผม ผมเอาริวเป็น lead แล้วกัน จะได้เท่าๆกัน ยังไม่ต้อง boost damage ด้วยการใช้ lead attack อะไรมากมายนะฮะ เอาคร่าวๆ rune ของริวเราเห็นกันไปแล้วนะครับ Attack พันเก้า crit rate crit dam อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วน Fairy King Attack ประมาณ พันสาม crit rate crit dam ประมาณนี้ ก็ถือว่าต่างกันพอสมควรเลยนะครับผมประมาณ หกร้อย แต่ด้วยทรงแล้วเนี่ย รู้สึกว่า Fairy King ไฟอาจจะทำ damage ได้มากกว่า แต่ว่าริวตัวนี้ยังไม่มี skill นะครับผม เงื่อนไขคือ Fairy King ไฟ skill เต็ม แต่ริวยัง skill ไม่เต็ม ถ้าอัพเต็มอาจจะ boost damage ได้มากกว่านี้ แล้วก็เรื่อง cooldown ของริวจะอยู่ที่ cooldown สี่ turn แต่ว่า Fairy King ไฟสาม turn เท่านั้นนะครับผม อ่า อันนี้คือความแตกต่างเบื้องต้น เดี๋ยวลองไปดู damage กัน ใช้นกน้ำนะครับการูด้ามาคอยโยน turn โยนดาบให้เพื่อ test มาดูกันนะ เบิบเราเริ่มที่ริวก่อนนะฮะภาพเพิ่มเกจเพิ่ม attack ไป triple combo ครับผม เมื่อกี้เร็วไปหรือเปล่า ตีสามฮิตครับ ฮิตแรกลบ ฮิตสองเกาะแตก แล้วก็ตามด้วยฮิตสามทำ damage ได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับผม เดี๋ยวลองไปดูที่ Fairy King แล้วกัน อ้าวติดแล้วเบาะสามหมื่นห้าพัน ตอนแรกคือลดเลือดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หมื่นหนึ่ง แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน damage โดยรวมๆแล้วเนี่ย Fairy King ไฟทำได้ดีกว่าแม้จะ stat น้อยกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test ริวกันอีกนะฮะ คือจริงๆเนี่ยริวผมได้ลองหลายรอบแล้ว ถ้าจังหวะไหนเขาลบ buff ไม่ออก เห็นไหมครับ แม่งจะไม่ต่อยอะไรต่อเลย มันต่างกับ Fairy King คือยังไงก็ยังพอทำ damage ได้ แต่ถ้าริวมันลบ buff ครั้งแรกไม่ไม่ออก ฮิตที่สองก็ไม่ต่อนะฮะ ก็จะเงาเงาหน่อย เหงาจัดเลย เหงาจัดเลย แต่ถ้าฮิตแรกออก แล้วก็ฮิตสองดันเกาะไม่แตก มันก็จะไม่ chain ต่อเช่นกันครับ นี่ไงเกาะไม่แตกเห็นไหม เกาะไม่แตกปุ๊บแม่งไม่ต่อ <laughs> ไม่ต่อ combo สามให้ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความชัวร์ก็ผมให้พอๆกันกับ Fairy King ไฟเลยนะว่าแบบเพราะบางทีเนี่ย Fairy King ถ้าเกาะไม่แตกก็เกมพลิกได้ ไอริวก็เช่นกันครับ ถ้าลบ buff ไม่ออกแม่งกลายเป็นทำ damage แค่แบบนิดเดียวเองนะ ส่วนในท่าฮาโดเคนอย่างนี้ โชริวเคนก็มีโอกาสออกฮาโดเคนต่อ ตาประทับก็ช่วยให้ damage ตัวถัดไปแรงขึ้นนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับริวธาตุลมก็ยังมีข้อดีกว่าแฟรี่คิงไฟอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเวลาเจอ monster ที่ไม่มีวิวนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าแฟรี่คิงไฟเจอมอนที่ไม่มีวิวเนี่ย ไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะยิง skill สามตาย เพราะว่ามันไม่มีทางทำเกราะแตกได้ แต่ริวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูโดยการเปลี่ยนไอ้นี่ออก เอาเป็นมอนที่ไม่มีวิวแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น จริงๆก็ตัวนี้ก็ได้นะ หรือว่าเอาตัวถึกๆหน่อยก็เป็น นี่นึงดูวูฟก่อน วูฟวิวนะ เพราะฉะนั้นเอาแฟรี่น้ำนี่ละกัน เลือดสองหมื่นกว่า ถึกพอสมควร อ่า แล้วก็ลองทดสอบต่อสู้ดูนะ ไป เราก็จะโยนให้ริวเหมือนเดิม ริวไม่ต้องลบ buff นะครับผม พอไม่มี buff มันก็จะยิงต่อเนื่องให้สอง combo อยู่ดี แต่ถ้า combo ที่สองเกราะแตก ริวก็จะซัดด้วยการโจมตีที่รุนแรงเป็นฮิตสุดท้ายให้นะครับผม ซึ่งก็หวังผลได้ทำ damage ได้เยอะกว่าแฟรี่คิงไฟที่เวลาเจอมอนไม่มีวิวแน่นอนครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับริวธาตุลม เมื่อเทียบกันให้เห็นอย่างนี้แล้วจะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเอาไปเล่นตำแหน่งเดียวกับแฟรี่คิงไฟเนี่ย แฟรี่คิงไฟจะดูมีภาษีกว่านะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทั้งสองตัวลบ buff ไม่ออกหรือทำเกราะแตกอะไรไม่ได้เนี่ย ความบรรลัยก็พอๆกัน แต่ถ้าเอาถึงความสารพัดประโยชน์ เอาไปเล่นปรับปรุงได้หลากหลายมากกว่า ผมยกให้ริวธาตุลมนะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นกับพวกตัวลบ buff หรือว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มี buff บนหัวเนี่ย ริวจะสามารถต่อยต่อเนื่องทำเกราะแตก แล้วก็ทำ damage สุดท้ายได้แรงกว่าแฟรี่คิงไฟที่ถ้าเจอศัตรูไม่วิวหรือไม่มี buff บนหัวเนี่ย แทบจะฆ่าไม่ได้เลย เพราะว่ามันแรงไม่พอนะฮะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ปรับปรุงใช้กันดูแล้วกัน ความแรงเนี่ยให้แฟรี่คิงไฟ แต่ความสารพัดประโยชน์ผมว่าริวตัวนี้น่าจะเอาไปเล่นอะไรได้เยอะกว่า อาจจะใส่ rune เป็น Extra Turn นะครับผมเพื่อที่จะต่อย skill สามไปแล้วมีลุ้นต่อ skill สองแล้วซึ่งมันจะอาจจะออกฮาโดเคนไปอีกนะครับผมน่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับก็ลองไปเล่นดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ มีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ